ครับส่วนตัวของ Sealup Q19 ครับ สเปคของตัวรถนะครับ ก็คือมาพร้อมกับตัวมอเตอร์ 500 วัตต์นะครับ ซึ่งจะอยู่ที่ดุมล้อหลังนะครับ ขับเคลื่อนที่ล้อหลังนะครับ แล้วก็มาที่สเปคที่ 48 โวลต์นะครับ ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยครับ ทางร้านเรามีอยู่ทั้ง 2 step กันครับ ก็คือจะมีที่ 10 แอมป์นะครับ 10 แอมป์จะระยะวิ่งอยู่ที่ 40-50 กิโลเมตรนะครับ ต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้งนะครับ แล้วก็อีกสเปคหนึ่งคือ 21 แอมป์นะครับ จะอยู่ที่ 80-100 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้งนะครับโดยประมาณนะครับสเปคของมอเตอร์ 500 วัตต์เนี่ยจะทำความเร็วสูงสุดนะครับไม่เกิน 40-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ตัวรถนะครับ มาพร้อมนะครับ ก็จะมีด้วยไฟเลี้ยวนะครับ มาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ไฟข้างนะครับ ที่จะแต่งมา อันนี้จะแต่งมาให้ตั้งแต่ที่โรงงานเลยนะครับ จะแต่งมาให้ครบอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ ไฟหลังนะครับ มีให้มาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เวลากดไฟเบรกก็จะติดตามปกตินะครับ ไฟหน้าเช่นเดียวกันครับ เป็นไฟ LED นะครับส่องสว่างกลางคืนเห็นชัดเจนครับ ในส่วนของตัวรถนะครับ ตัวนี้เช่นเดิมครับ มาตั้งแต่เริ่มต้นของ Q8 48 แล้วนะครับ คือ 1 มาพร้อมกับตัวของโช้คคู่หลังนะครับ ตรงส่วนนี้ครับ ซึ่งเวลาขับขี่นะครับ ก็จะทำให้เรา ขับได้อย่างนุ่มสบายนะครับ เจอหลุมเจอบ่อเจอทางชันก็ช่วยได้เยอะครับ เช่นเดียวกันครับ ก็มาพร้อมกับโช้คคู่หน้านะครับ สเต็ปตรงนี้เลยครับ ก้านคู่นี้เหมือนกันครับ แล้วก็ในส่วนของเบาะเช่นเดียวกันครับ จะมากับตัวของโช้คสปริงครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าทั้งรถเนี่ยมีทั้งโช้คหน้าโช้คหลัง แล้วตัวส่วนของเบาะเนี่ยทำให้ผู้ขับขี่เวลาใช้ครับ ก็จะนุ่มสบายครับไม่รู้สึกแข็งกระด้างเลยนะครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับ แล้วก็ตัวควบคุมนะครับ ตอนนี้นะครับปิดเครื่องอยู่นะครับ ในการเปิดเครื่องคือกด power 1 ครั้งค้างนะครับ จนให้หน้าจอ เปิดขึ้นมาแล้วค่อยปล่อยอย่างนี้นะครับ ด้านซ้ายนะครับ การกดแตรอย่างนี้ครับปื๊ดปื๊ดเป็นต้นนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ เป็นด้านซ้ายด้านขวาก็ตามนะครับ เวลาที่เราจะปิดไฟเลี้ยวนะครับ เรากดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการปิดไฟเลี้ยวนะครับ เบรกหน้าและเบรกหลังนะครับ เป็นดิสเบรกนะครับ